หญ้าแพงโกล่า เป็นก้อนๆเลยดูสิท่านผู้ชมโอ้โห นี่เกี่ยวหญ้าแพงโกล่า เนี่ยดูสิ หญ้าเป็น ก้อนๆเลย เนี่ยดูสิ อืม สำหรับให้วัว วัวกินดีมากเลยนะครับ เป็นก้อนๆเลยเนาะ โอ้ เนี่ยดูสิแป๊บเดียวเองได้ตั้งเยอะแยะ ปลูกไว้กิโลละห้าบาทน่ะ ราคาขายก็โลละห้าบาท แต่เขามีที่ดินปลูกไว้ก็ไม่ต้องซื้อ เหมาะสำหรับให้วัวกินดีด้วยนะครับหญ้า แพงโกล่านี่ไง รักษาง่าย เนี่ยดูสิ สวยงามมาก ดูสิ นั่นน่ะ อืม โหเป็นเป็นก้อนๆเลยอ่ะ นี่ผัก มันหนามากเลย
โล่มันก็
ดูสิโอ้โห เนี่ยดูสิท่านผู้ชม มันหนาปึ๊กเลยแหละ <coughs> นี่ หญ้าแพงโกล่า สวยงามมากดูสิแป๊บเดียวนะตั้งเยอะแยะเนาะ
เล่นเป็นแถวไป
อ๋อเป็นแถวแถวเนาะ เนี่ยดูสิ
ดูเขายกขึ้นสิ
มันขึ้นเป็นสายเลยท่านผู้ชมเนี่ย อ้าวใส่แล้ว เนี่ยไม้โกยขึ้นรถเลย เนี่ยเห็นไหม สุดยอดเลยตอนนี้ เอาขึ้นรถให้วัวต่อ คุยต่อไป เนี่ยต้องจิ้มแล้วก็นำไป นี่ นี่มาได้แล้ว สุดยอดเลยญาติ มาแล้ว นี่ ใส่แป๊บเดียวเต็มรถแล้วนี่ไม่ได้นานเลย สุดยอดเลยมียินที่นาก็ปลูกเอาไว้ไม่เสียหายแล้วเนื่องจากเราเขาเขาปลูกวัวเขาเลี้ยงวัวด้วยก็เหมาะสำหรับเอาไว้เลี้ยงวัวได้อย่างดีทีเดียวท่านผู้ชมเนี่ย บริเวณยาวไปถึงนู่นนะปลูกเอาไว้เป็นผืนเลยครับเป็นหลายไร่เลยแหละ เพราะฉะนั้นการที่ เอ่อ เนี่ย ก็ไม่เสียประโยชน์แล้วรักษาง่ายปลูกทีเดียวปลูกทีเดียว อยู่ได้หลายปีนะครับ เนี่ยหญ้า แพงโกล่า มา เยี่ยม โอเคเนี่ยเห็นไหมต้อง ใส่เลยให้เต็มให้แน่นไปเลย วัวหลายตัวด้วยยิ่ง ให้มันหมุนเวียนสับเปลี่ยนกินกับฟางบ้าง ได้เปลี่ยนรสชาติสารอาหารทำให้วัว อึบเอามาเออนี่ใส่ไป
ลองลองเชื่อมแจ๊
เออบางจะได้เหยียบขึ้นเหยียบก่อนนะแป๊บนึงท่านผู้ชม ผมจะขึ้นไปเหยียบ อ่ะขึ้นเหยียบบนนี้ก่อน นี่ขึ้นเหยียบก่อน
ลองเจียนเลยเอาเจียน
เออนะเหยียบกำลังเหยียบดูเนาะนี่ ท่านผู้ชมต้องเหยียบเห็นไหมผมจะเหยียบ ให้แน่น นี่ เหยียบเลยเนาะมันจะได้แน่น สุดยอดเลย ตัดก็ตัดไป ผมก็จะเหยียบ อืมไม้เหยียบให้มันแน่นไปเลย มาแล้ว นี่ อึ๊บ เราก็มีหน้าที่เหยียบ เหยียบให้แน่นไปเลย เอามา โอ้สุดยอดเลย สวยงามมาก นี่เหยียบให้มันแน่น จะได้บรรจุใส่เยอะๆท่านผู้ชม นี่ เหยียบ อืม นุ่น มันเยอะมากเลย ต้องเอาไปเยอะเนื่องจากวัวเยอะมันจะได้กินให้เพียงพอต่อการ อ่าให้วัวกินครับ เป็นผืนๆเลยเราตัดมามันเป็นแผ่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 น เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยเยอะมากเลย ได้อีกตั้งหลายเดือนกว่าจะหมดเนี่ยใช้ได้ตลอดเวลา อ่ะมาแล้ว นี่ จะไม่พอนะเพราะมันต้องใช้เยอะ เนี่ยมาใส่เข้าไปในรถก็เหยียบเข้าไปให้มัน แน่นแล้วก็เติมเข้าไปอีกให้มันแน่นนะเพียงพอครับ ดีมากเลยเป็นเป็นพืชเป็นหญ้าที่มีคุณค่าทางโภชนาหารให้กับวัววิตามินอย่างดีทีเดียวท่านผู้ชม เอามา เออ อืม พี่ก็จะเหยียบ เอามาเลย หมู่บ้านยางเก่าท่านผู้ชมนู่นน่ะ เติมมา นี่ เขาก็มีหน้าที่เหยียบ ต้องตัดได้เพียงพอต่อการ ตุนให้วัวท่านผู้ชมเพราะวัวมันกินเยอะ กระเพาะมันใหญ่มันก็ต้องกิน เป็นจำนวนมากๆนะครับเนี่ยมาเป็นสายเลย อืมต้องเหยียบให้แน่น ฮะ ต้องให้เพียงพอเด้อ <laughs> มีกระปูแล้วนะคุณดูมีกระปูไหม ได้แล้วกระปู มีแน่นอนเลยปู อีกากลับไปแล้ว แล้ว ทำไมนั่นน่ะหญ้าน่ะ ต้องเอาให้เยอะๆเลยเนี่ยดูสิ ตัดกันยกใหญ่เลย ขุดปูไปก็ขุดไปที่ตัดก็ตัดไป ท่านผู้ชมดูสิ น่าจะพอแล้วล่ะโอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เหลือก้อนสุดท้ายแล้วก็จะพากันกลับไปบ้านนำไปให้วัวต่อไป ท่านผู้ชม
ทำเป็นรถอะไร
วันนี้เป็นกรณีพิเศษเยอะมากทีเดียว จำนวนมากมายเลยเพราะมันกินพื้นที่ก็ว่าง ดูบริเวณที่ ที่ตัดสิ
บริเวณที่ตัดเยอะนะ
ตัดเยอะเพราะเนื่องจากผมเหยียบย่ำให้แน่นมากเลยด้านในด้านดูสิเห็นไหมผมจะเหยียบ
แน่น
แล้วเหยียบอีกเหยียบย่ำหญ้าแพงโคล่า นะดูสิเนี่ย เหยียบแล้วเหยียบแน่นอึกเลยท่านผู้ชม
เยอะจนไหน
ฮะ จะไปก่อนเลยเหรอ ดูสิเราก็จะบรรจุ ให้มันแน่นในรถ จะได้ให้วัวกินตอนค่ำ
ในมือนะ
เหยียบมือท่านผู้ชมเหยียบมือหมาเลยโอเค
ตรงนี้ในทรูเบีย
ท่านผู้ชมอากาศตอนนี้ก็ พากันเก็บหญ้าเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าเสร็จสิ้นกระบวนแล้วก็จะ นำเดินทางต่อ ที่ฟาร์มต่อไปนะครับ นี่ปูปูนาขาเก คนกินไม่เกนะเราก็จะเดินทางกลับไปในฟาร์ม ต่อไปนะ ตอนนี้เราก็จะเดิน
ไล่ไล่จากยูทูบ
ก็จะเดินทางกลับบ้านตอนนี้ท่านผู้ชมใช่ครับ สตาร์ทรถก่อน
เขียนไม่ว่าง
ต้องเกียร์ว่างก่อน ถึงแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมกลับบ้านกัน กลับไปที่ฟาร์มต่อ เย็นแล้วพลบค่ำแล้ว เรียบร้อย วันนี้เราก็เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เป็นเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับสวัสดีครับ